ห้า ประเด็นหลังเกมที่เราแพ้ลิเวอร์พูลไป สองหนึ่ง นะครับ โอ้โห นะครับ ก็ถือว่า รายละเอียดในเกมนี้เนี่ยมันมีอะไรที่เราจะต้องพูดสำหรับหลังเกมอยู่หลายอย่างเลยนะครับ ก็ ผมเนี่ยไปตกผลึก ห้า ประเด็นนะครับที่ในความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับว่าในที่ผมดูในเกมเกมนี้เนี่ยมันเป็นแบบนี้จริงๆนะครับ ก็อันดับแรกเลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็ โควิลนะครับในช่วงแรกเนี่ยขาดสมาธิในเกม ผมมองว่าเข้าบอลพรวดไปนิดนะครับ ตั้งแต่จังหวะที่เจอซาร่าช่วงแรกแล้วคือแบบโอ้โห คือรู้นะว่า ซาร่าเนี่ยมีความเร็วอยู่แล้ว เป็นปีกที่จับตัวยากมากที่สุดแล้ว ทั้งการครองบอลกับเท้า ทั้งความเร็วของเจ้าตัว ทั้งการพิ้วหลบ พิ้วหนีเนี่ย ทั้งทั้งที่รู้นะ แต่ว่าโควิลก็ยังไปเข้าพรวดนะครับ คือไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่รักษาระยะห่างและให้เพื่อนและให้เพื่อนมาสกัดเอาอ่ะ นึกออกปะเออ แต่เข้าพรวดดันดันแบบเข้าพรวดมากๆ เห็นตั้งแต่ช่วงแรกๆแล้ว จนมาถึง กับการที่เตะเคอร์ติสโจนนะครับ เสียจุดโทษนะครับ สุดท้ายก็คือโดนโมซาร่า ยิงประตูชัยนะครับทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยออกนำเราตั้งแต่ช่วงครึ่งแรกเลยนะ โอ้โห นี่แหละครับ มันคือข้อผิดพลาดของโควิล มันอาจจะไม่ใช่ความผิดพลาด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันก็เห็นทิศทางมาแล้วตั้งแต่แรกๆ ก็อย่างที่ผมบอกไปว่าโควิลไม่มีสมาธิเลยนะครับ เหมือนจะตื่นสนามหรือเปล่า อันนี้เราก็ไม่เข้าใจเราก็ไม่รู้นะ แต่ที่รู้ๆที่แน่ๆเนี่ยเข้าพรวด นะครับ ไม่มีสมาธินะครับ แต่ถามว่าทั้งเกมเนี่ยแย่ไหมสำหรับโควิล ผมมองว่าก็ไม่ได้แย่นะครับ เพียงแต่ช่วงแรกมันพลาดไงนึกออกปะเออ แต่ว่าการออกบอล การครองบอลหรือเหลี่ยมเกมรับภายในเกมในการแบบที่เจ้าตัวนั้นเล่นไปเรื่อยๆแล้วเนี่ย ผมมองว่าก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เพียงแต่ว่าช่วงแรกเนี่ยอาจจะตื่นสนามหรือเปล่า หรืออาจจะไม่มีสมาธิหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เป็น question mark ตัวใหญ่ๆนะคำถามตัวใหญ่ๆเลยนะครับ สองเลยนะครับ สองเลยก็คือเกมรุก ในจังหวะสุดท้ายขาดความน่ากลัวนะครับ มาดูเอเก้เนี่ยยังพอมีความวูบวาบนะ เออ ถึงแม้ว่าไอ้เคเนี่ยมันยังไม่ค่อยส่ง แต่ว่าพอมันได้บอล มันได้ประสานงานจ่ายบอลให้โคพาเมอร์เนี่ย พาเมอร์ก็มียิงได้เหมือนกันนะ เออ มียิงแต่ว่าลูกนั้นมันก็หลุดกรอบข้ามคานไป นึกออกปะเออ ก็ยังมีความวูบวาบอยู่นะครับ แจ็คสันก็ยังมีการลงมาล้วงบอลนะครับ แต่ โคพาเมอร์หายจากเกมในช่วงแรกเลยนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าโดนฝั่งของลิเวอร์พูลนั้นประกบครับ โคพาเมอร์แทบจะไม่ได้เล่นเลยนะครับ อันนี้คือผมมองว่าจะโทษแค่นักเตะไม่ได้ ผมมองว่าต้อง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะต้องโทษร่วมกันนะครับทางด้านของแท็กติกโค้ชเนี่ยคือคราวหลังนะสมมุติว่าเจอทีมใหญ่เนี่ยเอนโซมาเรสกานั้นผมมองว่าต้องไปทำการบ้านเลยว่า จะทำอย่างไรเวลาโคพาเมอร์เจอกับทีม top top หกเนี่ย ทำให้เล่นออกให้ได้นะครับเพราะคุณสังเกตดิเจอกับแมนซิตี้นะครับช่วงต้นฤดูกาลเจอกับลิเวอร์พูลนะครับในช่วงตอนนี้เนี่ยโคพาเมอร์แทบจะไม่ได้มีบทบาทอิทธิพลอะไรกับเกมเลยนะครับแทบจะหายไปจากเกมเลยด้วยซ้ำนะครับทั้งการลงมาล้วงบอลอ่าลงบอลอ่าลงมาล้วงบอลยังมีบ้างแต่ว่าเรื่องของการได้บอลและการอ่าแผงอิทธิเดชของเจ้าตัวเนี่ยมันไม่มีเลยนะครับต้องแก้ณจุดนี้นะครับทั้งผู้เล่นแล้วก็รวมถึงแท็กติกของโค้ชด้วยนะครับมาเรสกาต้องหาทางแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ อ่าสำคัญเลยอันนี้ก็คือซานโชนะครับในตำแหน่งปีกซ้ายเนี่ยคือเกมวันนี้นะ เลี้ยงเดี่ยวอย่างเดียวนะครับผมมองว่าล็อกไปล็อกมาเล่นแบบเหมือนเขินๆนะนะครับจะเข้าก็ไม่กล้าเข้าสุดจะเล่นก็ไม่กล้าเล่นเลยนะครับสุดท้ายเนี่ยทำอะไรไม่ได้จ่ายคืนเพื่อนข้างหลังนะครับซานโชวันนี้ผมเห็นแค่นี้จริงๆนะครับคือผมก็เป็น เอฟ ซี ซานโชนะผมชอบนะนักเตะสไตล์นี้ด้วยรูปร่าง character ของเจ้าตัวแต่ว่า ในเกมนี้ ผมก็ปกป้องไม่ได้จริงๆว่ะผมพูดตามเนื้อผ้าผมพูดตามฟอร์มของเจ้าตัวจริงๆว่าเจ้าตัวไม่มีอะไรเลยนะครับทั้งการปั่นป่วนเกมรับเนี่ยทำให้เทน อ่าเขาเรียกว่าอะไรหัวปั่นได้นิดเดียวเองนะครับนิดเดียวแบบนิดเดียวจริงๆนะครับนอกนั้นก็ไม่ผ่านเทนบ้างเลี้ยงติดบ้างอะไรบ้างนะครับทำได้แค่เลี้ยงไปเลี้ยงมาแค่นั้นจริงๆนะครับสำหรับเจดอนซานโชก็ถือว่าเป็นอะไรที่แย่แล้วผลวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยโอ้โหแฟนแมนยูนะผมเห็นนะทั้งต่างประเทศในประเทศเนี่ย ล้อซานโชยับนะครับก็ให้กำลังใจแล้วกันนะครับ โอ้โหเสียดายฟอร์มจริงๆนะครับนึกว่าเกมนี้จะแผงฤทธิ์ได้มากกว่านี้นะครับสำหรับเจดอนซานโชนะครับ สามเลยนะครับสามเลยก็คือแผงเกมรับ ตอนที่เราอ่าเสียประตูสองประตูต่อหนึ่งเนี่ย กะจะเช็คดาวินนูนเยสเพราะเห็นว่านูนเยสนั้นกำลังจะวิ่งไปข้างหน้าและไปข้างหน้ากองหลังข้างหลังนูนเยสกองหลังของเราที่อยู่ข้างหน้านูนเยสเห็นพร้อมกันว่านูนเยสนั้นจะล้ำหน้าก็เลยจะเช็ค นะครับแต่ครับแต่ ไม่ดูตัวที่สอดมาข้างหลังคือเคอร์ติสโจนสอดมาจากไหนไม่รู้ ขาดสมาธิไปนะครับจุดจุดนี้เนี่ยทำให้เราเสียประตูจนได้ต้องแก้ใหม่นะต้องแก้ใหม่นะครับคือถ้าคุณจะดูแค่ดาวินนูนเยสอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ได้นะครับลิเวอร์พูลมีแผนหนึ่ง ยังไงเขาก็ต้องมีแผนสองทีมระดับนี้ นะโอ้โหแล้วคือที่จูนวิ่งมาแบบโอ้โหทั้งไม่มีใครเห็นเลยนะถ้าใครได้ดูจังหวะนั้นที่เราโดนเนี่ยนะครับสุดท้ายก็คือโดนจับบอลปุ๊บล็อกอีกหนึ่งจังหวะด้วยนะยิงผ่านมือโรเบิร์ตซานเชสไปนะครับโอ้โหขาดสมาธิไปสำหรับเรื่องนี้นะครับต้องไปปรับแก้กันอีกนะครับสำหรับ เกมรับของเรานะครับสี่ตัวเนี่ยทางแบ็กซ้ายเซนเตอร์คู่แบ็กขวาเนี่ยต้องแก้กันใหม่ให้หมดนะเอออย่าขาดสมาธิไปโดยเฉพาะเกมใหญ่ๆแบบนี้นะครับ สี่เลยนะครับอันนี้ผมมองว่าทุกคนก็น่าจะเห็นตรงพร้อมกันนะครับว่า ลูกเตะมุมเนี่ย ใช้แต่แผนแท็กติกแบบเล่นสั้น เพราะว่าอะไรรู้ไหมได้บอลเตะมุมปุ๊บจะจ่ายคืนข้างหลังข้างหลังถ้าเปิดไม่ได้ก็จะจ่ายคืนอีกคนนึงที่รออยู่ข้างหลังและคอสไปเสาสองผมเห็นมันจะเป็นแบบนี้อยู่แบบ มากเลยนะและคอสไปก็ทำอะไรไม่ได้นะครับกองหลังของเขาเนี่ยทั้งฟานไดทั้งโกนาเต้เนี่ยตัวใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับโหม่งได้ตลอดนะครับแล้วก็ใช้แท็กติกนี้ตลอดนะครับจ่ายมุมอ่าได้ลูกเตะมุมเล่นสั้นจ่ายคืนอีกคนนึงคอสไปเสาสองแค่นั้นเลยนะครับสำหรับเชลซีผมเห็นนะเชลซีเนี่ยจะเปิดมุมแบบธรรมดาเสาแรกเสาสองอ่ะโดยไม่ได้มีคนที่คอยมาคอสบอลเนี่ยน้อยมากๆนะครับไม่ได้เห็นแบบเปิดมุมได้บอลปุ๊บเปิดมุมเลยไม่มีนะครับมันจะต้องมีคนมารับบอลคนนึงแล้วก็คอยเปิดอีกทีนึงอ่ะโอเคเราอาจจะเข้าใจว่ามันอาจจะทำให้พื้นที่ในการเปิดหรือคอสบอลเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นนะครับแต่ ข้อเสียในการใช้แท็กติกแบบนี้ก็คืออะไรรู้ไหม ก็คือการที่ว่าบางครั้งบางจังหวะเนี่ยถ้าสมมติเราช้าและฝ่ายตรงข้ามนั้นวิ่งมาบีบก่อนที่เราจะเปิดได้ทันเนี่ยเราก็ต้องคืนไปคนที่สาม นะครับซึ่งพอไอ้คนที่สามจะเปิดเนี่ยมันก็มีโอ้โหคือพื้นที่มันก็เต็มแล้วแล้วมันก็เปิดยากอะระยะมันไกลนะครับเออผมมองแบบนั้นนะอันนี้ต้องไปแก้หน่อยผมมองว่าลูกเล่นเนี่ยในการใช้ลูกนิ่งลูกตั้งเตะเนี่ยมันยังน้อยไปนะครับฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจับทางได้ง่ายเกินไป นะต้องไปแก้ใหม่ต้องมีลูกเล่นที่มันมากกว่านี้นะครับอันนี้คือเราติเพื่อก่อนะเออไม่ได้ว่าทีมหรือว่าว่าอะไรนะครับอยากให้แก้ไขจริงๆอยากให้มีลูกเล่นเพิ่มสำหรับลูกนิ่งหรือว่าลูกเตะมุมอะไรก็ตามแต่ที่มันเป็นลูกนิ่งอ่ะอยากให้มีเพิ่มนะครับ สุดท้ายเลยก็คืออันนี้อาจจะเป็นเรื่องบวกหน่อยนะครับเราสู้ได้ดีนะเกมนี้อันนี้คือส่วนตัวที่ผมมองนะครับผมเป็นแฟนบอลเชลซีแต่ว่าผมพูดเป็นกลางนะอันนี้ เราสู้ได้ดีโดยรวมนะครับทั้งการครองบอลอ่ะครึ่งแรกเนี่ยยี่สิบนาทีแรกเราโหมกระหน่ำ บุกใส่เราครองเกมได้ทั้งเกมเราก็ครองเกมได้ครองบอลได้สู้ได้เลยนะครับกลางเราก็คุมบอลได้ทั้งลาเวียทั้งไกเซโดเล่นได้เลยไม่ได้แพ้ทางลิเวอร์พูลแต่ มันมีแต่ครับทุกคนครับ จังหวะสุดท้ายครับ เราสร้างความเสียหายให้กับลิเวอร์พูลไม่ได้นะครับทั้งการลุ้นการยิงประตูเนี่ยอันนี้ประเด็นหลักสำคัญนะครับเราทำอะไรไม่ได้จริงๆนะครับเรา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราทำให้ลิเวอร์พูลนั้น แพ้เราไม่ได้ นะครับลิเวอร์พูลแข็งแกร่งกว่าจริงๆนะครับและความผิดพลาดเนี่ย ที่มีในเกมเกมนี้เนี่ยเรามีมากกว่าลิเวอร์พูล นะครับที่เราเสียก็เพราะอะไร หนึ่งความผิดพลาดของนักเตะรายบุคคลสองความผิดพลาดของเกมรับเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นความผิดพลาดของเราเองนะครับแต่โดยรวมทั้งเกมเนี่ยเราเล่นดีเราไม่ได้แย่ครับทุกคนครับเอาง่ายๆก็คือประสบการณ์เราด้อยกว่าลิเวอร์พูล นะครับลิเวอร์พูลเขาเหนือกว่านะครับแต่ผมย้ำอีกทีนะว่าตั้งแต่ผมดูเกมนี้มาเนี่ย เราไม่ได้แย่นะครับเราแย่แค่จุดผิดพลาดที่ทำให้เราเสียประตูแค่นั้นเอง นะครับโดยรวมทั้งเกมเราเล่นดีนะครับลีดเจมก็เกมรับก็ดีนะแต่ว่าต้องการการปรับตัวอีกนิดนึงสำหรับผมนะครับที่ส่วนตัวที่ผมมองนะนะครับก็สู้กันใหม่เอาใจช่วยเอาใจเชียร์กันใหม่นะครับสำหรับทีมเรานะครับก็ หลังจากนี้ก็เจอกับ ทีมที่ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะครับเจอกับนิวคาสเซิลก็ถือว่าไม่ใช่งานหนักแล้วซึ่งตอนนี้นิวคาสเซิลเขาก็ฟอร์มไม่ค่อยดีด้วยไงนะครับต้องเก็บเกี่ยวความมั่นใจต่อไปนะครับหลังจากที่แพ้นัดนี้นะครับสู้ต่อไปเชลซียังไงก็รักยังไงก็เชียร์นะครับ